ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่สอนที่ทำในวันนี้มาจากร้านที่จังหวัดชลบุรีซึ่งจริงๆแล้วเจ้าของก็เป็นเจ้าของสวนปาล์มใหญ่มากๆเลยนะฮะ
ครับ
หนูจำได้เมื่อนานมาแล้ว เขาเคยเอา ยอดปาล์ม แกงส้มคั่วอะไรสักอย่างมาให้หนูกินอร่อยมาก
แกงส้มก็ส้มคั่วก็คั่ว
อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่แต่ตอนนั้นเป็นยอดปาล์ม
ใช่ครับเขา ตัดยอดปาล์มเลยครับตัดต้นปาล์มเอายอดมากินโอ้โหคือฮากันมาก
ใช่ป่ะเพราะปกติเราเคยกินแต่ยอดมะพร้าวยอดตาล
ใช่ ใช่
หรือยอดปาล์ม
ปาล์มเฉยๆ
ยอดเลย
ยอดปาล์ม
ปาล์ม
ยอดปาล์ม
ยอดปาล์ม
ผิดสองทีแล้วนะไปไหนก็ไปเถอะครับ
อุ้ยอาทะลุพุ่งไล่กับมัน
ท่านผู้ชมครับร้านนี้ชื่อว่าบ่อทองบุรีเมืองแห่งความอร่อยจังหวัดชลบุรี
ชลบุรี
วันนี้มีเมนูใหม่มาเสนออีกคือแกงคั่วไก่บ้านใบหม่อนแน่เอาใบหม่อนฮะใบหม่อนที่
ใบมอน โอ้โห
สรรหามาทำแล้วเกิน
ใช่ที่หนอนไอเนี่ยหน
ไหมอะ
อนไหมกินอ่ะนั่นแหละเขาเอามาทำนะฮะ
ไหมอะไหมกินอะ
จริงเหรอ
มันจะเป็นยังไงขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสำรวยแสงตะวันจากร้านบ่อทองบุรีเมืองแห่งความอร่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มวยสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญนี่เลยครับเชิญนี่เลยครับ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่คือสำรวย
ครับ
ชื่อเล่นคือพี่มวย
ครับ
ใช่ มวยครับมวยครับจริงๆแล้วเมื่อกี้ที่ผมพูดไปถูกใช่ไหมครับว่าจริงๆเรามีสวนปาล์มอยู่
ใช่ครับ
ทั้งหมดมันกี่ไร่ฮะ
ของผมมีอยู่ประมาณ500ไร่ครับ
500ไร่ก็พอเลี้ยงครอบครัวนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็
พอเลี้ยงครอบครัวโอ้โ
พอปลูก
พอเลี้ยงได้
ห
พอได้ปลูกปลาประมาณ 4-5 ต้นก็โอเคได้จะขายอยู่
โอ้ 500 ไร่
500ไร่เลยนะมันปาล์มทั้งหมดประมาณกี่ต้น
ครับ ประมาณหมื่นเศษๆ
หมื่นเศษๆก็
ครับ
ครับก็พอส่งลูกเรียนชั้น
ครับ
พอสูงลูก
ประถม
ใช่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 
พอส่ง
โค่นทำอาหารไปบ้างอะไรไปบ้างมันก็เหลือประมาณหมื่นนึงละ
โอ
เออ
โอ้
้
แล้วปลูกชดเชยไหมพี่มวย
ปลูกสิ
ก็ปลูกไปเรื่อย
ปลูกไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อย
อ๋อ
ๆโค่นไปก็ปลูกไปใคร
ใช่ใช่
มันมีอายุของมันไหมครับปาล์มไม่กี่ปี
ทำ
ปาล์มก็ประมาณ30ปีครับเพราะ
แต่
30
ต้นหนึ่ง30 ปี
ครับ ต้น30ปีมันก็สูงประมาณสัก15เมตรถึง20เมตร
พอเริ่ม30 ปีเนี่ยพอมันเราจะตัดเนี่ยเราต้องเริ่มปลูกอันใหม่ไหม
เราปลูกแทนก่อนที่มันจะถึง30ปี
กี่ปี
เราปลูกก่อนหน้านั้นสัก3ปี
เป็น10
อ๋อ
แล้วเราก็โค่น
อ๋อ
นั่นแหละมันคือการทดแทน
เดี๋ยวกันนะฮะนี่รายการเกษตรเหรอฮะ
ใช่ใช่
อยากจะ
หนูอยาก
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเลยนะฮะ
รู้ไง อยากรู้
คืออยากจะถามว่าจริงๆแล้วเขาทำอย่างนี้แต่แล้วเขามาทำร้านอาหารร้านอาหารเนี่ยอยู่ที่สวนปาล์มนี่ละแต่ร้านเนี่ยชื่อว่าบ่อทองบุรีแต่ตัวเขาเองเขาบอกว่าต้องบอกว่าเป็นเมืองแห่งความอร่อย
ใช่
ครับ
เขาพยายาม definition ตรงนี้จริงๆแล้วพยายามทำอะไรที่มันไม่เหมือนใครและมันก็แตกต่าง
ครับต้องสร้างให้
เพื่อสร้างเสน่ห์
สร้างให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไว้
ใช่นี่เขาเป็นคน
ให้คนไปคนมา
ครับ
อย่างนี้มวยเป็นคนอย่างนี้จริง ๆ นะครับแม้กระทั่งร้านเขานะครับท่านเห็นอย่างนี้อย่างนี้บอกเอ้ยลูกทุ่งลูกทุ่งดูทางด้านนู้นได้เลยนะพนักงานเขานะภรรยานะครับก็ยังต้องใส่เสื้อชุดนี่ฮะต้องใส่เสื้อทีมอย่างนี้หมดถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ลักษณะนั้นนี่นะภรรยานะครับ
เจ้าแม่แมลงทับ
ครับ
เจ้าแม่แมลงทับไปที่ไหนเหมือนแมลงทับอะครับผม
นี่ไปไหนแมลงทับบินตามครับเฮ้ยมาแล้วแม่มา
ใช่
มาแล้ว
สวยมากสวยมากชุดสวยมากครับ
แม่มา เอ้ยเอาจะเล่นไปด้วยเลย เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเขาพยายามทำให้เกิดความยิ่งใหญ่ขึ้นมา และเมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งแตกต่าง เราทำรายการมาก็ไม่เคยเห็น ว่าคุณจะเอาใบหม่อนมากินได้ <laughs> นี่มันคือแกงคั่วครับ แต่มันจะเป็นแกงคั่วแบบไหนของเขา แต่ใช้ใบหม่อนด้วยแน่ ๆ เราชมพร้อม ๆ กันเลย ออกก่อนจะชมนิดนึงนิดนึงโทษทีครับ ถ้าเกิดจะไปบ่อทองบุรีต้องไปยังไง
คือ เรา ห่างจากกรุงเทพเนี่ย สุวรรณภูมิเนี่ยประมาณ90 โล
90 โล
ครับปักหมุดไปเลยว่า
ถ้าพูดแค่นั้นก็จบนานแล้วนะฮะ
บ่อทอง
บ่อทองบุรี
เขาพยายามจะอธิบายว่าของเขาไม่ไกล
ไม่ปัก ไม่ได้ครับปักหมุด 90 กิโลเองปักหมุดมันก็เจอบ่อทองบุรี
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล บ่อทองบุรีอุ้ยจริงๆเอาจริงๆถ้าจะขับรถไปกินอาหารเย็นได้เลยล่ะ
ได้สิ
เนาะ
ก็90 กิโลเอง
90 โลเองอะ
ครับ
สบาย ท่านผู้ชมครับมาดูว่าเขาทำกันอย่างไร แกงคั่วไก่บ้านใบหม่อนครับ นี่ครับมันน่าไปจริงนะผู้ชมท่านดูเอาเองฮะนั่นเป็นบ้านพักด้วยหรือเปล่าน่ะถามนี่
มีครับ
นั่นไงดูดิ
มีรีสอร์ท
โอ้โหบ้าไปแล้ว
ครับรองรับคนได้ประมาณ120 คนครับ
เนี่ยดูดิไปอยู่กันเลย เสร็จแล้วก็ไปโค่นต้นปาล์มเล่นกัน <laughs> สนุกดีอ้าวเริ่มต้นจาก
พริกแห้งมาครับ
พริกแห้งครับ
กระเทียมครับ
ครับ
ตามด้วยตะไคร้นะครับ
ครับไม่กิน
ผิวมะกรูดมาครับ
แล้วก็ผิวมะกรูดครับ
โขลกให้เข้ากันนะครับ
ครับผมทำเครื่องแกงนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ ใส่ขมิ้นลงไปครับ
หนักขมิ้นเลยนะครับ
แล้วก็หอมแดงครับ
ครับผม
โขลกครับโขลกให้เข้ากันให้ละเอียด
ครับ
แล้วตามด้วยกะปิครับ
ครับผม
ใส่ลงไปโขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ครับ
เริ่มต้นเลยครับเอาน้ำมันลงกระทะนะครับ
ครับ
เอาพอประมาณนะครับ แล้วก็เอาเครื่องแกงใส่ลงไป
ไปผัดให้หอมเลย
ผัดคั่วให้มันหอมให้ดีนะครับ
เสร็จแล้วก็
เอาไก่บ้านนะครับที่เราหั่นเอา
ลอกกระดูกออก
เลาะกระดูกออกหมดแล้วเราก็คั่วเข้ากันนะครับ
นี่ ครับ
น้ำสต๊อกมาครับ
ใส่น้ำสต๊อกลงไปน้ำสต๊อกไก่นะครับ
ครับ ใส่ลงไปครับ
นี่ครับ ผัดไปเรื่อยๆ
ผัดให้มันเข้ากัน ให้เข้ากับพริกแกงนะครับ
ครับผม
ให้รสชาติความหอมเกิดขึ้นแล้วใส่น้ำปลาลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ
ครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยใบหม่อนนะครับพระเอกของเราครับใบหม่อนเลยครับ
นี่ฮะใบหม่อนหั่นฝอย แล้วก็ยังมีใบ
ชะพูครับใส่ลงไปครับ
ชะพลูด้วยครับ
อย่างละเท่าๆกัน
ครับ
แล้วก็รอให้มันเดือดต้มไก่ให้
ให้มันสุกแล้วใส่กับใบมะกรูดฉีกลงไปแล้วก็พริกชี้ฟ้า
มันสุกไม่ให้ แล้วก็ใส่ พริกชี้ฟ้าลงไปครับ
ครับผม นี่จัดจานให้สวยงามแบบนี้นี่ดูสิท่านผู้ชมเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ครับ ยังไม่เสร็จครับ
ยังเลย
เหลือใบมะกรูดซอยนะครับ
ใบมะกรูดซอยโรยลงไปอีก
ครับนี่นะครับ
ครับผม อันนี้เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับแกงคั่วไก่บ้านใบหม่อนครับ
โอ้ธรรมชาติมากชอบ
ท่านผู้ชมครับดูนี่ฮะดูเอาเองก็แล้วกันนะนี่แล้วที่คุณ
เอาพยายามให้เห็นก็คือหลายๆคนน่าจะได้ดูกันอันเนี้ยคือหน้าตาใบหม่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็น
ถืออยู่ นี่ไอ้ที่ตัวหนอนเนี่ยไอ้หนอน
นี่ครับ
ไห
หนอนไหมอะไรเงี้ย
ไหม
ม
เนี่ยหนอนไหมมันกิน
หมอนปลูกหม่อนไว้เลี้ยงไหม
ใช่
เดี๋ยวนะพี่มวย
เดี๋ยว
ครับ
อันนี้
เขากำลังจะพูดยังไม่จบปลูกหม่อนไว้เลี้ยงไหมแล้วอะไรนะ
ครับเมื่อสมัยก่อนน่ะ เริ่มต้นเดิมทีน่ะ
เมีย
แฟนผมน่ะเขาเป็นคนปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ใช่เขาอย่างนั้น
อ๋อ
เอาหนอนไหมเนี่ยไปส่งจุนไหมไทย แต่เผอิญวันที่ผมแต่งงานเนี่ย ไอ้ไหมก็จะสุก ไอ้ คนก็มางานแต่งเนี่ย
งานกันแล้ว
เยอะ
แล้วไงอ่ะ
แล้ว
เราก็ต้องไปเก็บหนอนไหมเนี่ยเข้า
ทั้งที่กำลังจะแต่งงาน
ใช่ต้องเอาเข้าจ่อให้เสร็จเรียบร้อยก่อนถึงจะมาแต่งงานได้ไอ้เพื่อนก็คอย ไอ้ไหมก็จะสุก ไหมก็จะเข้าจ่อ
อืม พี่ก็เลยแค้นเลยเอาใบหม่อนมาทำกับข้าวเลย
ก็เลยเป็นที่มาของการเอาใบหม่อนมาทำอาหารเป็นอาหารได้
จริงเหรอโอ้โหโหดเนี่ยหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้เลยนะนี่ในแกงคั่วไก่บ้านใบหม่อน
เป็นไงเผ็ด รสชาติ
จะหอมจังเลยอ่ะ
ผมพยายามกินแล้วหาความแตกต่างระหว่างใบหม่อนกับ
หอมจังเลย
ใบ
ชะพลู
ชะพลู
แล้วจะหอมใบชะพลูครับอาใบหม่อนอาจจะไม่ได้รสอาจจะได้ความนัวจากใบหม่อนเอางี้ หนูบอกเคล็ดลับของชาวอีสานอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าภรรยาของพี่มวยน่าจะเป็นคนอีสานใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคนที่นั่นเลยครับ
ไม่ใช่ครับ
คนชลบุรีเลยฮะ
ชลบุรีแต่เขาไปเรียน
เรียนทำ
ทำไหมทำหม่อน
ครับ
อ๋อนึกว่าคนอีสานนะฮะแต่จริงแล้ว
เขาไปเรียน
ไม่ใช่ครับเขาเรียนเลี้ยงหนอนไหม
เขา
เลี้ยงหนอนไหม
ไปเรียนที่บุรีรัมย์มา
ใช่
คืออยากจะบอกว่าคนอีสานนะครับเคล็ดลับของคนอีสาน ต้มไก่ บ้านยังไงให้อร่อยนะครับทุกๆบ้านใส่ใบหม่อนครับเพราะฉะนั้นไก่บ้านกับใบหม่อนสำหรับคนอีสานมันเป็นของคู่กันมันเป็นเหมือนแบบ
ต้องใส่ใบหม่อน
กินได้
เป็นผงชูรสของไก่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็น อันนี้เนี่ย อันนี้เป็นหม่อนไทยหรือว่าเป็นหม่อนนอกครับ
เป็นบลครับบุรีรัมย์
หม่อนไทยครับ
อ๋อว่าหม่อนมัน
บุรีรัมย์ครับ
เป็นพันธุ์บุรีรัมย์ค่ะ
มีหลายแบบ
เป็นหม่อนบุรีรัมย์
ค่ะพันธุ์ชื่อพันธุ์นะคะ
ครับ
ชื่อพันธุ์
ชื่อพันธุ์บล
ค่ะ
บอลอนะฮะคืออยากจะบอกว่า คุณผู้ชมนะฮะไก่บ้านกับใบหม่อนถ้าใครมีที่บ้านนะถ้าคนภาคกลางอาจจะยังไม่รู้แต่คนอีสานเนี่ยเขารู้กันดีว่าไก่บ้านนะครับกับใบหม่อนเนี่ยมันเป็นของคู่กันมันเป็นเหมือนแบบผงชูรสสำหรับไก่บ้านเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นอะไรฮะเนี่ยเป็นอะไร
ผมกินใบหม่อนเข้าไปครับ
เป็นไหมฮะเป็นไหม
ผมจะเป็นนะผมจะดักแร้แล้วผมจะเป็นไหม
คุณผู้ชมอยากให้ลองไปนะครับบ่อทองบุรีมันมีแต่ความ
อร่อย อร่อยเว้ย อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยนะครับและที่สำคัญคือมันมีบรรยากาศของความเป็นบ้านๆอาหารอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเป็นปลาอันนี้ปลาสร้อยหรือปลาซ่าครับ
อันนี้เขาเรียกปลาป๊อก
ปลาป๊อก
บอก
ฮะ
ปลาเรียกปลาขาวเล็กอ่ะเขาเรียกปลาป๊อก
แต่
นี่ผมวันนี้คุณทำรายการผมชอบจริงนะ
ครับ
ผิดหมดไม่มีอะไรเหลือเลย
ไม่อาแต่ที่ไม่เหมือนกันคุณผู้ชมบ่อทองบุรีนะครับเมืองแห่งความอร่อยกับเมนูแกงคั่วไก่บ้านใบหม่อนอร่อยครับคนอีสานเขารู้ดีว่าไก่บ้านกับใบหม่อนของคู่กันเพราะฉะนั้นเมนูนี้รับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
อร่อยจริง
อร่อยอร่อยอร่อยหนูยืนยันได้ครับไม่
ยินดีด้วยพี่มวยครับ
มันอร่อยจริง
เชื่อนะ ถ้าใครมีไก่บ้านนะครับ
บ้านสุดบ้านสุดๆนะเนี่ยบ้านสุด
จริงอันนี้ของบ้านๆเลยครับแล้วก็เป็นเคล็ดลับที่บางทีคนบางคนยังไม่ทราบแต่ถ้าคนอีสานเขารู้ดีนะครับ
แต่ร้านเราเนี้ย
เฮ้ยกินได้เลยเหรอ
เป็นไงเป็นไงพอกินแล้วเป็นไง
ได้ ร้านเราเนี้ย
ชอบชอบชอบ
ตอนนี้ได้มาตรฐานไทยซีเล็กแล้วครับ
มันต้องได้อยู่แล้วคุณยังไงก็ได้
โอ้ต้องได้
ครับ
โอ้โหฝีมือ
จะไม่ได้ได้ไงคุณไปที่ปุ๊บคุณว่าคนก็ทั่วอะไรว่าอ๋อยอดมะพร้าวยอดมะพร้าวทำกินนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านนี้ไม่มียอดมะพร้าวมีแต่ยอดปาล์มโอ้โห
ยอมแล้ว
คืออยากจะบอกว่าอันนี้ร้านพี่มวยได้มาตรฐานเลยนะ
ไทยซีเล็กครับ
บางข้าวหลามบางกระบอกก็ไม่มีนะคุณผู้ชมไม่มีข้าวเหนียวนะ
ไม่ใช่คนละด้านคนละด้านอีกด้านหนึ่ง
ไม่มีนะ หลอกลวงนะ
อีกด้านหนึ่ง
อ๋ออีกด้านหนึ่งฝั่งนี้
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสำรวยขอขอบคุณร้านบ่อทองบุรีเมืองแห่งความอร่อยขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาตลอดท่านลองไปทำดูนะฮะ มันแตกต่างแต่ว่าอย่างว่านะถ้าตามไปพวกนี้แล้วเครื่องแกงไม่เผ็ดจริงก็อยู่ไม่
อร่อย
คือ
ได้
ใช่ถ้าเครื่องไม่ถึง
ถ้าไม่เผ็ดมันก็ไม่ได้รสนี้เนาะ
อันนี้มันเผ็ดจริงอันนี้มันได้รสนี้เลยจริงๆครับเวลาหมดแล้วแต่ว่าผมจะไปที่บ่อทองบุรีนะครับ
ครับเชิญเลยครับ
ผมขี้เกียจพูดกับมวยนะครับผมไปพูดกับเมียมวยดีกว่านะครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
หนูจ๋าเราจะไปนอนที่นั่นค้างที่นั่น
ต้อนรับค่ะ
เตรียมห้องไว้ให้เรา3ห้อง
ได้เลยค่ะ
ได้เลย
เรียบร้อยนะอาหารการกินพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ครับทำไมมีแค่สาม
เดี๋ยว3ห้อง3คนไงเรา
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน เอ้ยเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจว่าอะไร
เข้าใจว่าเดี๋ยวจะไปพักยินดีต้อนรับดีใจมากค่ะ
เขาไม่เคยยังไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเข้าใจหรือเปล่าว่า เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ บริการทุกอย่างเลยค่ะ
นี่
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ เสนอเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำพริกโจร
น้ำพริกโจรนะครับหรือน้ำชุบหยำเป็นน้ำพริกสูตรจากภาคใต้นะฮะไม่ต้องตำนะเอาส่วนผสมทั้งหมดมาขยำรวมกันเท่านั้น
อันนี้คุณใส่มะนาวหรือล้างมือครับ
ไม่ใช่ครับโกเม็ดมันร่วงไปครับเห็นไหมฮะ
อ๋อครับขนมจีบส้มทรงเครื่องครับ
ตัวแป้งเขาครับมันจะมีความนุ่ม
น้ำจิ้มอร่อยมาก
มันอร่อยจริงๆนะผู้ชม
อร่อยมากแล้วของพี่โก้ครับ
เอาของหนูทั้งถาดอยู่แล้ว
แบ่งกันนะ